สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องมาอยู่ทางอันอำเภอบึงโขงหลงพี่น้อง อ่าจังหวัดบึงกาฬพี่น้องมาส่งมันมักยีดพี่น้อง ส่งมันมักยีดทั้งเพิ่น พอดีทางมันแคบรถเข้าบ่ได้พี่น้อง ทางแคบ มาส่งแต่เช้ามาหลายหม่องพี่น้อง มาแต่อำเภออากาศพุ่น มาส่งอยู่สวนยางพี่น้อง ส่งมาเมื่อเช้าเต็มรถพี่น้องร้อยกว่าสอบ ครับส่งมาเรื่อยๆหม่องละ เศร้าหม่องละสิบหม่องละสามสิบพี่น้องจุดสุดท้ายเนี่ยก็คือเศร้าพี่น้อง มาเรื่อยๆ พี่น้อง มาส่งมัน ฟาร์มหมูตัวพี่น้อง เป็นมันเป็นกากสด กากสดมักยีด พี่น้อง เป็น ฟาร์มหมู เพิ่นเลี้ยงหมู เพิ่นเอาไว้นี่เลยบ่ มันบ่ ฮ้อนแดดอยู่บ่เพิ่นว่า โอ้ โอ้หมู หมูพี่น้องกลางหมู หมูแม่พันธุ์ อืม สวนยางพี่น้อง หมูแม่พันธุ์ โอ้สวนยางเพิ่น กว้าง อย่างใหญ่แล้วนี่
เก็บตากแดดได้ยี่บอกคะนี่
อันไหน เอาเอาเอา
อันนี้เก็บตากแดดปิด
เอาไว้ห่มดีที่สุดเด้ มีหม่องไว้ห่มอยู่บ่
มันแดดได้นี่นะ
บ่หาหม่องห่มไหม
ไม่อยากเอาเข่าไว้ในคอกหมดแล้ว
เออ
ไปได้
ก็สิเป็นหยังก็เปิดนี่
ย่อได้บ่ล่ะย่านว่าหนัก
เดี๋ยวอันแล้วเอาล้อมาเข้านี้
เพราะว่ามันแดดหมดเลย
อืมเฮืออันนี้ได้บ่ยุ่งยังยุ่งเขาบ่นี่
อ๋อเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ต้องเฮือขึ้นได้เขาไปได้เนาะ
ก็อยากเอาไปใส่คอกที่มันว่างมันยังเกลือง่าย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอายกยกขึ้นอันนี้สั่น
เพราะว่าลูกกันที่
จัก จักตัวละอันอันหมูน่ะ
มีแม่พันธุ์สองตัวอีกตัวหนึ่งมัน
โอ้ โอ้โอ้นี่มัดมัดมัดไว้นี่
ตาย อีกแม่โค่นมันน่ะตายโตแม่ใหญ่มันน่ะ
ไม่ยังคือขวดหินอยู่หลังเจ้านี่
ฮะ
ไม่ยังขวดหินอยู่นี่
โอ้ยากันยุง
บ่หรือว่าไฟไหม้เจ้าบ่แม่นเนาะ โอ้
มันน่ะ
มันมียุงเหมือนเว้นก็ได้
ก็หนูกัดยุงกัดแมลงน่ะแหละ
โอ้ โอ้อยู่กับมุงกับมาเลี้ยง
หนูต้องอัน ต้องเฮ็ดมุ้งให้มันแล้ว
โอ้ อันนี้เว้นก็กรีดได้บ่อย่างเจ้า
โอ้ยหนูหยอดน้ำกรด
โอ้ยอดน้ำกรด
นี่ อีแม่ยังมาแจ้งกูแล้ว
โอ้กรีดยังขึ้นเนาะเป็นในราคาอย่างช่วงนี้แพงบ่
หยอด จ้า มีขึ้นมีลงช่วงนี้ขาลงอยู่
ยังลงอยู่เนาะ
จ้า
เลี้ยงโดนมาไปหมูนี่
โอ้เลี้ยงได้หลายปีเลยนะ
โอ้หมู
สามปีได้บ่สุโนเลี้ยง
เนาะ
แม่นอยู่ในน้องเฮ้ย
สามปีนี่แหละ
สามปีนี่แหละ
อืม อันนี้ลูกมันนี่บ่นี่
จ้าแม่มันตายแล้วก็จังมา
แม่มันไปใส่
เพราะว่าโจกหลายผลที่เรียกคอกแม่มันกับคอกนี่แหละ
จกจกออกบ่
โจกเลยมันติดเสื้อดิสะเข่ายาบ่ทันโจกจนมันติดเสื้อทางในมันน่ะตาย
โอ้
ล่วงคักโพด
อืม
เพราะว่าลูกมันตัวใหญ่มันบ่เบ่งนะมันเถ่า คอกซี่เลยมันไห้นี่แม่มันตายปะแล้ว
โอ้ นี่ อันหมูน่ะสองตัวนั่น
ได้สิบสองโตลูกมันน่ะแต่ว่ามันน่ะตายเจ็ดเพราะว่าเป็นโรคบิดนำเข่ายาบ่ทันบ่ได้กินนมน้ำเหลืองแม่ตายปะ
โอ้ อืมอืม
กินนมทรงเอาได้นี่นะ
นมส่งบ่ยังไงอยู่เนาะ
จ้าอันเข่ายาทันนั่นเหลือหาโต
บ่
เป็นโรคบิดนำแมน
โอ้นี่หมูพี่น้อง
โรคบิดลำไส้ขี้ไหล
ขี้ไหลเนาะ
ยังว่ารอดหาโตยังว่ากำพร้าแม่ก็ใหญ่ให้อยู่นะ
อืม
ไอ้นั่นกับแม่พันธุ์เหลือสองแม่ที่จริงแม่พันธุ์สามโตโค่นตายแล้วนี่นะลูก
สมสมเราไปแม่พันธุ์นี่
จ้ามาแล้วสิโคตรปีใหม่เนี่ยตัวนะตัวข้างในเลยสิโคตรปีใหม่
พันธุ์หยังอันนี้พันธุ์หยังนี่
ดูล็อกหรือใส่
เพราะสามสายลูกแม่
โอ้
สามสายแต่ว่าลูกแม่ที่ตายนั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้
ลูกก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์โตคัดเอา
อืมอืมอืม
ได้มาจากหน้าหน้าเลี้ยงก้อนหน้าปันให้ห้มูเอามาแต่อากาศบ่แม่มัน
โอ เออหมู
เพิ่นซื้อมาแต่อากาศ
หมู
โอ้ลูกเลี้ยงหมูก็ได้แล้วก็
หมูอากาศนี่ยาวดีเด้เนาะ
เพิ่นอันเพิ่นซื้อมาเลี้ยงแต่อากาศแล้วบัดนี้เพิ่นก็ให้ซุผมเฮ็ดคอกแล้วเพิ่นปันให้
ใช้เปิดเปิดประตูเอาเข้าไปได้อยู่บ่
เออเดี๋ยวจังน้อยเอาสิเอาเข้าไปดอกมันสิยาก
ได้ เปิดก็ได้แล้วเนาะ
เอาเข้าไปในห้องก่อนเดี๋ยวค่อยๆเอาเข้า
หลักๆเขาเกี่ยหยังที่เรียกเกี่ยแต่หัวอาหารอย่างเดียวบ่
ลูกก็เล่นอาหารอยู่แล้ว
โอ้
ขุนเนาะตอนแรกก็ขุนเพิ่น
อืม
ได้สี่สิบกิโลชนูก็แยกมาเป็นแม่พันธุ์นี่นะ
โอ้นี่เนาะ
แล้วก็เอาก็เลือกเอาก็คาดเอาโตที่มันมีนมสิบสี่ถึงสิบหกเต้า
อืม โอ้เลือกแม่พันธุ์นั่น
เอาแม่พันธุ์ แม่นก็เลือกลักษณะขาขาหลังยืนตรง
โอ้มันต้อง
บ่ให้เอาขาโค้งขาโคดบ่ให้เอาเอาเอาเป็นยืนตรงเหยียดตรง
ต้อง ยืนตรงอย่างเดียวเนาะ
แม่นเลยก็เต้าเต้านมบ่บอดนี่ครบสิบสี่เต้าสิบหกแห่งดี
เต้านม อืม เนาะ
แม่น
มันต้องมีวิธีเลือกอยู่เนาะ
มันนมเพราะว่าเพราะว่าลูกมันสิได้กินนมเพียงพอได้สะบางโตกะ มันบอดก็มีมันก็
ยามยามยามสมเด้บัดนี้เอาไผมาสมให้ มันมีพ่อพันธุ์บ่
ผสมเองแน่เลยกะ
มันสมเทียมได้บ่คือคืองัวนี่
ผสมเทียมนี่แล้วก็เอาน้ำเสื้อเขาแล้ว
เอ้า สมเป็นติ
นี่ได้แฟนหนูได้ผสมเองได้น่ะน่ะแม่น่ะ
โอ้ <laughs>
วิ่งไปเอาน้ำเชื่อเองก็เจ้าโต้ยเขารีดให้ที่มีพ่อพันธุ์น่ะ
โอ้ เอ้า
สอน
เขาก็เลือกพันธุ์มีดูล็อกเปียแตงบ่อแลนเลดบ่ลาดไว้บ่เขาก็เรียกแต่เขาสิมัก
มันมัน โอ้ โอ้
หมอเพิ่นสอนแนะนำให้เฮ็ด
สายพันธุ์กับบ่คือกัน ก็ก็แนะนำ
โอ้เราบ่ได้เรียนมา
มีหมอหมอประจำฟาร์มมี
แต่ว่าบ่แม่นบ่
หมอที่เอาไปส่งเมื่อกี้นี่แหละหมอ
หมอโหนงอะไรเป็นที่ปรึกษาเพิ่น
แต่ว่าเราบ่เคยเรียนบ่หรือเรียนอยู่
สอน
เคยเรียนเกษตร
เคย
โอ
ดอกเก่าเรี
เรียนมา
้
ยนพอเก่าๆนี่ละ
ก่อนแต่ว่า
บ่
พ่อแต่มันวิทย์ซื่อ่
ปฏิบัติ แน ทฤษฎีแน่ปนเปกันไปตอนเรียนก็ได้
อ้อ มันมันสม
ก็เป็นอยู่เป็นตั้งแต่เรียนน่ะตอนหมู
โอ้เป็นแต่ตอนนี้ซื่อ
ตอนหมู
แม่
อันอัน
นั่นท้องกลมแล้วได้สองเดือนกว่าแล้วท้องนะ
ยินบ่
ครับ
โอ
แม่น
แต่สมัยเรี้ยนก็เคยเฮ็ด
สี่เดือนมันอุ้มท้องก็คลอด
ตอนหมู
โอ้หมู
แต่ยังบ่เห็นอันยังบ่นับมือกำหนดอยู่
ตอนหมูฉีดยาทับหางทับคอด
โอ้
เป็นแต่เรียนแล้วอัน
ตอนนี้อะเพิ่งตรวจซัดผ่านไปผ่านแล้วติดแล้วนี่นะท้องกำลังกลมนี่นะ
เขา เขาตรวจจังได๋นี่เวลามันมัน
ตรวจซัดกับ
อุลตราซาวด์
จิ้มมันจิ้มมันบ่แดงได้สามันบ่ห้อง
โอ
คือคือคอด้รอบมันบ่ขึ้นเนาะ
โอ้มันฮอดรอบแล้วบ่ขึ้น
ฮอดรอบมันก็ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดวัน
เอาคือคือ
ถ้าฮอดมือปุ๊บมันก็สิมีอาการแบบใดจิ้มจิ้ม
คือคือคืองัวนี่เนาะ
ครับ
กะงัวกับอายุซ้ำกันนี่
อ๋อ
สัตว์สี่เท้านี่นะ
แม่น โอ้เงินแต่ว่าสมเทียมเป็นแหม เคยเลี้ยงอยู่หมูแต่ว่าหันบ่เคยสมเทียมจักเทื่อ
เฮ็ดเองเอาเบิดแล้วมันเรื่องเทือถาเขาบ่มาเฮ็ด
โอ้เนาะ
ฮัดเอาเองเลย <laughs> ลุยเอาเลย
อืมๆๆๆเฮาบ่มีพอไปเนาะ
ไอ้ไอ้อันเลียงไปทางนั้นเลยมันสิตันทางย่างนี่น่ะนะแต่เลียงเป็นสองแถว
อืม เจ้ามาแต่ภาคใต้บ่ทำนองเจ้า
เอาแถวเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
แล้ว
เมียเจ้าแหมเมียเจ้าบ่นี่
โอ้ยคนผู้พานนี่คนสกล
เอ้าคือคือทำนองเสียงคนภาคใต้ คนผู้พาน
คนผู้พานนี่ไทยเดิงไทยดะนี่
จะคนใต้ใส่เนาะบ่แม่นใต้ไหน
บ่ บ่ทำนองแหมคือคนใต้แหมบ่แม่นเนาะ
ใต้อีหยังนี่
ภาคใต้เลยแหมบ่แม่นเนาะ
เฮ้ยใต้ยังเฮ้ยเขาเอิ้นนี่
เอ้า
ฮะ
ใต้หยังเขามาอยู่นี่
ใต้หยังนี่ใต้หยังนี่ห้อง
ยังแล้ว
บึง
ใต้หนองคายบ่เหรอ
ใต้หนองคายแต่บ้านเจ้าอยู่ไสบ้านบ้านแท้ๆนี่
บ่ หรืออยู่ อยู่บ้านอำเภอภูพานนางเติงหนองสารนั่นดิ
โอ้ โอ้ภูพานเนาะ
บ้านนางเติงบ่เคย
ลูกหลานยา
บ้านนาง
ได้ยินบ่
ตึง
บ่
ขึ้นชื่อได้ได้ผ่าคามน่ะ
ลูกหลานยาตึงไทยเดิงไทยดะ
โอ้ผาข้าม
ที่เขาปักใส่เสือใส่หยังน่ะ
โอ้
ไทยสกลตัวนี้ไทยเดิงไทยดะ
ไทยเลิกไทยดะเนาะเว้าทำนอง
กะเลิงกะเลิงเบ้า
กะเลิงกะเลิงกะว่าแน่
ไทยเด้งก็แถวโคราชบุรีรัมย์หมดเลยเนาะไทยดาน่ะ
เนาะ ทางเจ้านี่กะเลิงบ่เป็นกะเลิงบ่แม่นย่อย่อต้องสะกดเนาะ
จ้ากะเลิงกะเลิง จ้าย่อกับสกุลเด้
หมู่ข่อยนี่ลาวหมู่ข่อยนี่ลาวคนลาว
ลาวคักๆนี่บ่
ลาวแท้ๆบ่แม่นเมืองลาวเด้
ไทยลาว จังหวัดใดคะเจ้า
ลาวอีสาน
อยู่สกลเนาะก็จังหวัดเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าอำเภอพังโคนแหม
อ๋ออยู่อยู่พังโคนเฮ้ยอันหมู่เฮาอยู่ไสเฮ้ย
ไทยลาว อยู่ใต้ภูพานเนี่ยเนาะ
หมู
อีเรื่องอยู่พังโคนบ่วะ
หมูอยู่ไส
โอ้ยไก่ย่างหลายเนาะอยาก
หมู่กับผม
เออไก่ย่างพังโคนโอ้ยบ่ฮู้จักว่าอยากกินไก่ย่าง
ซื้อไก่ย่างมาฝากข่อยแน่เด้อ จังซั่นแล้วอุตส่าห์ข่อยลูกค้าพิเศษได้ดี
บ่ฮู้จักว่าฮู้บ่ฮู้จักว่านั่น
บ่ได้ได้สี่สิบสอง
เทื่อหน้าที่สั่งเทื่อละเต็มรถรถบ่
อยากไก่ย่างพังโคน
ไอ้หมันกันเนาะ
บ่ได้เด้อรอบหน้าสิมีออเดอร์น่ะต้องเอาไก่มาจักสองไม้ได้นี่นะ
บ่ เออรอบรอบ รอบรอบหน้าสิเอาไก่ย่างมาฝาก ไก่ย่างพังโคนแต่ว่ามันคุมื้อนี่ก็อยากเซาแซ่บนั่นล่ะแต่ว่าแซ่บร้านเดียวร้านถ้าผมยาวนั่น
เด้อ
เอาเออผมผม
ตี
ผมก็
ยาวนั่น
ไปใหญ่อยู่เมืองสกลเด้
บ่แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่เป็นหยังบ่สิตำบักหุ่งใส่ชูรสคุย
บ่ บ่
พ่อแม่เอาใส่รถมอไซค์กับไปแวะกินอยู่พังโคนแหละมาเที่ยวอันมาอันยามตายายอยู่นี่
เอาดอก
โอ
นั่น อัน้นี้บ้านแม่ผมอันนี้นั่น
บ่
พ่อผมมันไปทำงานอยู่อยู่สกลอยู่ในเมืองสกลนั่นก็ซื้อบ้านอยู่หั่น
อืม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 
เรียนก็เรียนอยู่สกลผมก็ได้
อืม โอ้เรียนเกษตร
ครับเกษตรไปเรียนอยู่นครพนม
บ่
หนองเซาเกษตรหนองเซา
อืม
บ่มัน
ได้ลูกได้ได้ลูกได้เต้าแล้วบ่นี่หรือทันได้ได้
มันมากี่ได้นี่สามสิบห้าโลบ่บรรจุน่ะ
ได้ลูกน้อยผู้หนึง
ฮะ
น้ำหนักเพิ่นจ้ะ
เท่าไหร่ก็
จากโลที่บรรจุ
สามสิบห้าบ่แม่นยี่สิบห้า
สามห้าแม่นบอก โอ้
สามห้าใหญ่กว่าหมู่ดิหนักกว่าหมู่ดิ
เอาพวกมีลูกน้องบอกหรือไผอ่ะ
โอ้ยมีท่านจ้างลูกน้องบ่ได้เพราะว่ามันขายถูก
ธุรกิจครอบครัวเนาะ
อ๋อครอบครัวเนี่ยลูกชายบ่คะ
เออครอบครัวฮะ
ลูกชายบ่
ลูกชายอันนี้แฟนนี่
ป๋า
อยู่บ้านนั่นลูกสาว
การทำมาหากินเลยเนาะ
ลูกชายคือคักเถะ
บ่นี่แล้ว
ขึ้นรถแม่
เออ นี่แล้ว
ได้เวียกเนี่ย
โอ้ได้การได้การ
เป็นอันธุรกิจครอบครัวขายมันมันจ้างลูกน้องบ่ได้เพราะมันขายถูก
จ้างลูกน้องก็ต้องมี
อ๋อ
อืมต้อง
ค่า
ธุรกิจครอบครัวเนาะมันต้องมีค่านะ
มีค่าแมน แมนยางเฮาบ่นี่
มันต้องบวกนะ
ยางเฮาบ่
ยังแม่
ของแม่จ้าแม่ยา
จักจักไรล่ะ
โอนให้
หนูเป็นไผ่ดิ
จักไรเจ้าเป็นไผบ่
จ้าอันนั้นนี่ดิลูกชายยา
มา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 อยู่นี่โดนแล้วบ่เจ้า
จักปีเลยเฮ้ย
<laughs> โอ้เพิ่งมาตัวซั่นนี่
ป้าบ่สามปีบ่ดี
<laughs> เฮ็ดจังได๋คือได้มานำเล่า
มันก็กว่าแหละเนาะ
ฮะ เฮ็ดจังได๋จะได้มานำเล่าเล่าตัวมาบ่หรือเรามานำกันอยู่
อยากจะอยู่จังใดดอก
<laughs>
อยู่บ่อยู่ผ่าน
เรามาเป็นคนงานอย่างเนาะ
บ่
ข่อยบันว่าความฝันตื่นมาบันมาโพโลกมันอยู่นี่
โอ้
ผมเมื่อมาบอกคือสอดพี่เลยจังหวะ
บ่
เมน
อืมมา
จังว่าฝันบ่
ฝัน
ลงคารม
จังหวะ
มาติลงเข้า
แล้ว
เออ
ร่มเนาะ
แม่นฝันนี่บ่ยิกเบิ่งเจ้าของบ่คือเจ็บอยู่ว่ะ
เออ <laughs> มันมีสวนยางกรีดเขากรีดเองบ่เลยบ่ได้หลายนี่
อันไหน
ยางนี่ได้หลายนี่
ไปกรีดเองแล้วพูดเอาพู
ปาดคือแล้ว
หกสิบไร่
จักคนกรีดนำกันสอง
สองคนก็ผัวนี่แหละ
หกสิบไร่นั่นน่ะ
แล้วก็ของหน้าฟังนั่นมื้อนี้หน้ากรีดได้เดที่ก้อนขาวๆนี่นวดรับจ้างโยนให้หน้าได้น่ะนะ
ปาด โอ้
นี่ดิหน้าของสามี
เนาะ เนาะ
หน้าสามี
นอนอยู่ไสบัดหม้องนอน โอ้มันมีบ้านพักอยู่พุ่นเนาะ
กระท่อม กระท่อมมันน่ะกะปูเฮ็ดให้นั่นนะ
โอ้ แต่เก่าเห็นแต่ภาคใต้เนาะมันมีสวนยางเนาะ
หลังคามูสิ ห้องหมูนี่กับปูเฮ็ดให้ปูให้เลี้ยงหมูเพราะว่าหน้าเพิ่นเอาหมูให้เพิ่นให้
อืม บ่ ผู้ให้ โอ้หมูก็ได้มาซื่อๆ
ตอนแรกหน้าเอาให้มาสี่โตเพิ่นเลือกแม่พันธุ์ในสองหมูผู้สองลูกก็เก็บแม่พันธุ์ไว้
เออ เออเออเออ
ที่ได้ออกลูกออกเต้าให้ที่ได้ลูก
เราและผัวเจ้าเก่งนี่ดอกพอจบเกษตรมา
ลูกก็เรียนเกษตรลูกก็ได้ก็เรียนหม่องเดียว
บ่โอ้เขาแม่มาอยู่นำกันเนาะ
เรียนหม่องเดียว
โอ้ไปพ้อกันแต่โรงเรียนเพิ่นบ่
จ้า
<laughs> แม่นแล้วไปเรียน
ตาเนียนพ่อใหญ่เจ๊กอันนี้จักไปจังไดดอกอยู่บ่อยู่ผันนั่น
บ่
สอดผู้พันอืม
อืม โอ้
อยู่บ่อยู่เพิ่นจักไปจังไดดอกอยู่บ่อยู่
เรียนเกษตรคือกันได้เฮ็ดเกษตรสมเรียนอยู่เนาะ ซัก
จักไปเว้าจังไดอยู่บ่อยู่ผันขลาดมาพี่
บ่ บ่
แม่น อารมณ์เพิ่นดีบ่พ่อใหญ่เจ๊ก
โอ้ คารมดีแล้วเนาะ ลงคารมเล่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาเขาได้อยู่บ่
เมื่อบ้านจักเที่ยบ่ล่ะเจ้า
เมื่ออยู่แต่ว่าปีนี้หนูยังบ่ได้เมื่ออยู่นะ
ยังบ่เมื่อเนาะ
จ้ะ
ไอ้หมันก่อนแม่
เนาะหมานเท่ากันยังเมื่อ
บ่มีรถเมื่อแม่หาเงินซื้อรถ
เนาะ
ตั้งแต่มีลูกน้อยนี่ยังบ่ได้เมื่อยาม
ขี่เมื่อก่อน
โอ้เอาขายยางบ่ได้ปีละล้านพุ่นบ่ได้บ่
ตาก็ยาย
เขาคือว่า
ได้อยู่บ่เฮ้ย
<laughs>
ไปใส่เบิด
เนาะ
ไปใส่เบิดแหม่
โอ้นี่เนาะ
ได้อยู่หั้นแหล้วผมเป็นหน้าเพิ่นน่ะยางเพิ่นหลายพูนได้เป็นตันกว่านู่น
เนาะ โอ้อย่างเพิ่นหลายเนาะ นี่พี่น้องบ้านเขาก็บ้านเขาอยู่นี่
โนนชมพู
ใส่บ้านโนนชมพูจ้ะ
โน่นชมพู่
จ้ะ
โอ้โน่นชมพู่เนาะชื่อว่าจังไดบัดถ้าได้ถามมันชื่อฮอดเสียงเรียงน้ำเด้
พ่อใหญ่เจ้าซื้อหยัง
พ่อใหญ่ชื่อหยัง
คือแจ็ค
ชื่อแจ็คเนาะ
แจกโนนชมพูบ่
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่บ่
โนนชมพู
เจ้าได้สั่น
เพิ่นเป็นเสียแจกโนนชมพูเพิ่นว่าเฮ้ยเฮาดิเฮา
บ่โอ้
เสียนะคนเตี้ย
มิ ข่อยบ่มิมิ
เออ
มินนี่สเปียร์ข่อย
โอ้ชื่อแม่ <laughs> มินิสเปีย
คือเปีย น้องเปีย
น้องเปีย
แต่ว่าข่อยเติมภาษาอังกฤษใส่ทางหน้า
มันบ่ โอ
ก็เป็นมิ้สนี่สเปียร์นักร้องหั่นนี่
เฮา โอ้นักร้อง
แม่นักร้องฝรั่งหั่นนี่
อืมของฝรั่งเนาะ มาอยู่น้ำเล่าก็สำบายดีอยู่ตัว
<laughs> นักร้องสีผิว
เนาะ เออ
สบายหยังสบายหยัง
บ่เราเลี้ยงดีอยู่บ่แม่นบ่
ทุกหยังไงทุกเวียกทุกงานเถอะ
เอาก็เรียนเกษตรเนาะให้บอกบ่บ่บ่เรียนบัญชีไปเนาะ ถ้าเรียนบัญชีมันอยู่ห้องแอร์เด้เนาะ
ทุกทุกเวียกทุกงานเลยว่า
อันนี้เรียนเกษตรเว้ยก็ต้องเฮ็ดเกษตร
แต่ว่าบ่ทุก
มีแต่ถูกกับถูกมาอยู่นี่เฮ็ดแต่เวียก
ทุกแต่กายบ่ทุกใจ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วกายก็สร้างมาดอกทุกข์นั่นแต่ว่าขอให้
ปวดขาแหละมือแรงกะ
เช้าเหนื่อยมันก็หาย
อืมแม่น
มันก็หายปวดแม่
ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่นำกันมีความสุขก็พอเนาะ
เนาะ
อีหลีนี่แหล้ว
ก็ก็เพิ่งมีลูกน้อยสิไปยามผู้พานอยู่ดอกนี่แหละ
โอ้เมื่อบ้าน
ปีหน้าฟ้าไหม้เลยสิร้อยไปซื้อไผ่อยู่ดอก
เนาะ ไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวลูกน้อยไปหาตากระใหญ่
จักหน่อยมันหมานได้รถขี่รถเก๋งเมื่อบ้านยาม
ได้แล้วบ่ละลูก ได้แล้วครับ
ได้กับเพิ่นแล้วได้
ได้แล้วเพิ่นว่า
ได้ปี
อืม
สามเดือนเลยเนาะอ้ายเนาะ
สมมาอยู่ดอก
ซื้อน้องหยัง
ให้เอาให้ซะ
ยา
ยา